ฉันกำลังคิดว่าตอนนี้ ฉันมีความสุขหรือความทุกข์กันแน่ ตั้งแต่ฉันเกิดมานะสาลี่ ฉันไม่เคยต้องลำบากเลย แต่แทนที่ฉันจะเสียใจ ฉันกลับรู้สึกดีที่ได้มีอิสระ และพรุ่งนี้นะ ฉันจะไปช่วยเปี๊ยกขับรถ พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ฉันจะออกไปตามหาความฝันของฉัน
เรื่องที่เฮียอยากเป็นนักร้องน่ะเหรอ
ถูกต้อง
ถ้างั้นเฮียก็ไปเลยดิ ไม่ต้องไปขับรถก็ได้
ฮะ
อืม จริงๆนะ ฉันน่ะสนับสนุนเฮียเต็มที่ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านน่ะฉันจัดการเอง
มันจะดีเหรอสาลี่
ดีสิ เฮียคนเดียวอ่ะฉันเลี้ยงได้ที่แต่ก่อนอ่ะ เฮียยัง take care ฉันได้เลย
จะเจอใครๆไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน
ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะสาลี่
ก็มีแค่เธอคบกันไม่ทันจะกี่วัน
ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีมาเฟีย
ฉันก็เริ่มมีปัญหา
และไม่มีการหลอกลวงอีกต่อไป
แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน
เฮียรัก
ฉันก็ไม่สบายใจ
สาลี่
ยิ่งได้เห็น
เฮียรัก
เขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ
สาลี่
เฮียรัก
ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน
สาลี่
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มี
ที่อัวเรียกลือทั้งสองมาปรึกษาเนี่ย ก็เพราะว่า เป็นห่วงความปลอดภัยของสาลี่
เออทำไมอะจ๊ะอาต้า พวกเจ๊คิมวางแผนการร้ายเหรอจ๊ะ
ถูกต้อง อัวก็แค่คิดว่า อยากจะไปอารักขาอี แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ อีหลบอยู่ที่ไหน
อะไรของเรื่องวะอาต้า อี ก็ต้องอยู่บ้านเกิดอีนะเซ่ จะอยู่ที่ไหนได้แล้วโธ่ลือก็
มันหลบที่ไหน เฮ้เพลง งั้นเราไปด้วยกันเลยไหม
โหสบายเลย
แหม จะดีเหรอจ๊ะอาต้าสุราษฎร์ธานีมันไกลมากเลยนะจ๊ะ
ฮะ อยู่ไกลถึงสุราษฎร์เลยเหรอ
ใช่จ้ะเอ้ยคือว่า ถ้าจะไปอาทิตย์เนี้ย คงไม่สะดวกอะจ้ะคือว่าฉันงานยุ่งมากเลยจ้ะไปอาทิตย์หน้าแล้วกันนะจ๊ะ
อาซินดี้
เอออาต้าจ๊ะ ฉันขอตัวแป๊บนึงนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้ซินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหอาซินดี้ไอ้อาซินดี้ เจ็บ
ได้
โอ้ย อะไรนี่ไอ้ อะไรของเรื่องเนี่ยฮะนี่เราเลือกไปหลอกอาต้าทำไมอาสาลีอีไม่ได้อยู่สุราษฎร์สักหน่อย
อย่าเสียงดังไปสิ นี่ดูไม่ออกเลยว่าอาต้าแปลกๆไป
ก็มัน ก็มีบ้างนะ
นี่แล้วที่สำคัญนะอาต้าเคยไปบ้านสาลี่แต่ทำไมอีจำไม่ได้
เออ จริงด้วย หรือว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่อาต้า
โอ๊ย ไม่ใช่เวลามาสงสัยแล้วนี่ฉันว่าเรานะกำลังตกอยู่ในอันตราย
เฮ้ย
เรารีบเพลงกันเถอะอาเพงเร็ว
โอ้ยดึงหูมันทำไมล่ะเนี่ยโอ้ย
แบบนี้นี่เอง ไม่เป็นไร ถึงพวกแกไม่บอก แต่มีอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกแน่ ว่าไง จะบอกได้หรือยังว่าบ้านเกิดสาลี่มันอยู่ที่ไหน
ไม่มีทาง ต่อให้ตายกูก็ไม่ยอมบอก
นี่ ถ้างั้นหรือจะได้ตายสมใจ เอา
อาป้า ในเมื่อเจ้าพ่อหลีก็ตายไปนานแล้ว แล้วแถมตอนนี้อำนาจในแก๊งก็ตกเป็นของลืออีก แล้วลือจะฆ่าคนอีกทำไม
เพราะว่าไม่ต้องการแค่นั้น พยัคฆ์ขาวมังกรเขียวต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และอยู่ภายใต้การปกครองของอั๊ว
อาป้า ที่ผ่านมาอัวยอมทำตามลือทุกอย่าง แต่วันนี้ อัวยอมไม่ได้
ก็ให้มันรู้ไป เลยไง เฮ้ยเฮ้ยเอา
คิดไม่ถึงใช่ไหมว่าปากของเราเจออะไรมาบ้างใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง